บัดนี้เป็นวันที่24ิมกราคม2 5 6 8เป็นวันที่23่สิบสาข้าพเจ้านางสาวสุศิาศราเสนงขอถวายเสียงสวดสัทยายประสูตรพระฤริิและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาราจาริยบูชา แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมนีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนยครัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาสักวาเลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทมังมุนิราชสัสุน,นตุสักขโมขถังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขาราเตจันทะ ติเควิมานีทีเประเทศสคาเมตรูว่านาขณะนะเขนะวัตถุมหิเขเตกุมมาจายันปุเทวาชะลทะพระวิสเมยักขะคันทัพะนาคาติทันตาสันติเกยังนิวระวัาาวนจนังสาธวโวเมสุนันตุ ธรรมสวรรคารอายามพะทันตาธรรมสนะการอายามพะทันตาธรรมสวรรคารอายามพะทันตาบทที่สองมูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังสระนังกิพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระควตาโมธรรมังนมมสามิ สุปฏิปโนภะคาวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมานบทที่สี่บทสวดนมังการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคาวะตัวราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคาวะตัวราหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะคาโตราหโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะขมนาปะถาพุทธังสรณังคาฉามิธรรมังสรณังคาฉามิสังฆังสรณังคาฉามิ ทุติยมปีพุทธังสรนางขชาติมีทุติยมปีทำมังสรนางขชาติมีทุติยมปีสังคงสรนางขชาติมตติยมปีพูททางสรนางขชาติมีตติยมปีทำมังสรนางขชามิตติยมปีสังคงสรนางขชามิบทที่หกบทสวดสัจจการิยาคาถานาทีเมสรนางอัญงพุทโธเมสรนางวรังเอเตนะสัจวัเชนะโสทีเมหนตุสัพพะทังนาทีเมสรนางอัญงธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัเชนะ สดทีเมหนตุสพัพทานททีเมสารังอัญญงสังโคเมสารังวรังเอเตน,นะสะัตวะเชนะสดวีมีหนตุสพัพทา